พิจิตรอ่วมพนังกั้นน้ำแตกแม่น้ำน่านเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมในหลายชุมชน ส่งผลกระทบต่อประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครัวเรือนใน สิบสอง อำเภอมวลน้ำทะลักท่วมโรงพยาบาลประกาศงดรับผู้ป่วยที่ส่งต่อมาจากโรงพยาบาลอื่นเป็นการชั่วคราว วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดพิจิตรยังน่าเป็นห่วง หลังแม่น้ำน่านเพิ่มระดับต่อเนื่อง และเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมหลายชุมชน ทั้งในเขตเทศบาลเมืองจิตรและเทศบาลเมืองบางมูลกาลนกา โดยเฉพาะชุมชนหลังสถานีรถไฟพิจิตรและชุมชนสะพานรวมใจระดับน้ำสูงเกือบ หนึ่ง เมตร เจ้าหน้าที่ต้องใช้เรืออพยพผู้ป่วยยอติดเตียงไปยังที่ปลอดภัยชั่วคราว ที่อำเภอบางมูลนากมวลน้ำน่านเอ่อเข้าท่วมตลาดสดเทศบาล ซึ่งเป็นจุดเศรษฐกิจสำคัญ เจ้าหน้าที่ปภเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำป้องกันน้ำย้อนเข้าท่อและเสริมแนวกระสอบทรายสูงประมาณ ห้าถึงหก ชั้นตลอดแนวผนังกั้นน้ำเพื่อชะลอการขยายวงน้ำท่วม ส่งผลให้แม่น้ำน่านที่ไหลผ่านอำเภอตะพานหินที่มีปริมาณมากเกินความจุลำน้ำทะลักผนังกั้นน้ำบริเวณหมู่ที่ ห้า ตำบลงิ้วรายอำเภอตะพานหินแตกพังทลายมวลน้ำจำนวนมากไหลทะลักเข้ามาบริเวณด้านข้างรั้วโรงพยาบาลสมเด็จยุพราชตะพานหินประกอบกับมีมวลน้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ด้านอำเภอทับคล้อหนุนสูงปะทะเข้ามารวมกันทำให้มีมวลน้ำมีระดับที่สูงเกิดกัดเซาะกำแพงโรงพยาบาลที่ทำพนักกั้นน้ำรอบล้อมโรงพยาบาลแตกพังทลายอย่างรวดเร็วโดยมวลน้ำได้ไหลทะลักเข้าท่วมบริเวณรอบหน้าอาคารผู้ป่วยนอกและรอบบริเวณอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินของโรงพยาบาลขณะเกิดเหตุแพทย์พยาบาลกำลังตรวจรักษาผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในรวมถึงผู้ป่วยฉุกเฉินทำให้ผู้ที่มาใช้บริการต่างวิ่งหนีมวลน้ำดังกล่าวและเจ้าหน้าที่รวมทั้งญาติผู้ป่วยต่างเร่งเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนอกหนีน้ำอย่างทุลักทุเลเพื่อไปอยู่บนอาคารสูงและบางรายผู้ป่วยต้องอพยพมาอยู่ริมถนนสายตะพานหินเขาทรายตัวเลขระดับน้ำล่าสุดเช้าวันนี้ที่สถานี เอ็น เจ็ด เอ อำเภอเมืองวัดได้ สิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง เมตรสูงกว่าระดับตลิ่งซึ่งอยู่ที่ เก้าจุดแปดเจ็ด เมตรขณะที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรรายงานผลกระทบรวม สิบสอง อำเภอ เจ็ดสิบห้า ตำบลประชาชนเดือดร้อนกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครัวเรือนพื้นที่เกษตรเสียหายกว่า สามหมื่นสามพัน ไร่หน่วยงานทุกภาคส่วนเร่งระบายน้ำและสนับสนุนการอพยพตั้งที่พักพิงชั่วคราวต่อเนื่อง